บุ๋มบิ๋มชัชชุอรแก้เคล็ดหลังวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้สองนัดติด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มักจะมีมุมขำขันตลกๆที่เผยออกมาให้ได้ชมกันอยู่เสมออย่างสาวชัชชุอรโมกศรีหัวเสาทีมชาติไทยใช้วิธีแก้เคล็ดขอให้ทีมกลับมาฟอร์มปังอีกครั้งในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ก่อนดวลสองทีมยักษ์ใหญ่โปรแกรมที่เหลือวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบสองการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง แต่ยังหาชัยชนะไม่เจอพ่ายไปสองนัดแพ้ แคนาดา และเยอรมนี หนึ่งถึงสาม เซตทั้งสองเกมล่าสุดบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีใช้ความเชื่อส่วนบุคคลด้วยการเปลี่ยนเบอร์ห้องชัชชุอรได้ถามบัดดี้ร่วมห้องอย่างณัฐพรสนิทกลางว่าเอาเลขอะไรดีหรือจะใช้เลขห้องเดิมที่เนเธอร์แลนด์ สุดท้ายใช้เลขห้องที่เนเธอร์แลนด์โดยเปลี่ยนจาก หกร้อยสิบ มาเป็น สองร้อยสิบสอง เจ้าตัวทิ้งท้ายว่าแก้เคล็ดเผื่อจะกลับมาเล่นดีขึ้นเลขนี้ตอนอยู่เนเธอร์แลนด์เล่นดีด้วยชนะตุรกีเผื่อจะล้มยักษ์ย้ายชนะเซอร์เบียชนะอเมริกาเราเอาทุกทาง สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเซอร์เบียวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกา